เมื่อทนายความดวงซวยที่ไม่เคยชนะความเลยต้องเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรม พระเอกที่พยายามค้นหาความจริง แต่แล้วเขากลับกลายเป็นนักต้มตุ๋นอัจฉริยะที่มีฉายาว่า Big Mouth เพียงชั่วข้ามคืนทำให้ชีวิตของเขาตกอยู่ในอันตราย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Big Mouth แล้วเรื่องราวนั้นจะสนุกและน่าตื่นเต้นแค่ไหน ก่อนที่จะไปรับฟังการสปอย อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไป ถ้าพร้อมกันแล้วเชิญรับชม รับฟัง เราสปอยกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาที่กลางดึก มีรถคันหนึ่งนำทองคำแท่งมาฝังไว้ด้วยฝีมือของใครบางคน ข่าวรายงานว่าเป็นฝีมือของ Big Mouth ที่ขโมยไปทำให้ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก แถมเขายังเข้าไปพัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานอัยการหรือตำรวจต่างก็ร่วมมือกันเพื่อจับกุม Big Mouth ให้เร็วที่สุด พักชางโฮ พระเอกของเราทนายความผู้ไม่เคยประสบความสำเร็จ ดวงซวยตลอดแต่อายุกลับยืน เขานัดนางเอกกับพ่อตาสุดที่รักมาดินเนอร์ที่ร้านอาหารสุดหรูในวันครบรอบวันแต่งงานของพวกเขา พอนางเอกเห็นอาหารก็บ่นพระเอก เพราะเธอรู้ว่าเขาไม่มีปัญญาจ่ายค่าอาหารสุดแพงขนาดนี้ อีกทั้งยังมีหนี้สินท่วมหัวที่นับวันมีแต่จะเพิ่มเอาเพิ่มเอา จากนั้นพระเอกก็ได้รับสายจากอัยการโจ นางเอกถึงได้รู้ว่าเขาได้รับทำคดีฆาตกรรมโรงพยาบาลกูซอนทำให้พ่อตากับนางเอกยินดีมากที่พระเอกได้รับทำคดีใหญ่แบบนี้ จากนั้นพระเอกจึงขอตัวไปหาอัยการโจ แต่ก่อนที่จะออกไปจากที่นี่เขาได้รับน้ำจากพนักงานสาวคนหนึ่งเมื่อดื่มน้ำที่รับมาจากพนักงานคนนั้นก็ทำให้พระเอกตาพรากมัว รถเสียหลักจนพลิกคว่ำ แล้วภาพก็ย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดวันก่อนหน้านี้ พระเอกกับนางเอกสองสามีภรรยาที่กำลังหลับเพลิน แต่ก็ถูกปลุกด้วยเสียงของนาฬิกาที่ดังขึ้น ทั้งคู่จึงรีบจัดการตัวเองเพื่อไปทำงานของวันนี้ ระหว่างที่นางเอกผูกเนคไทให้กับพระเอกอยู่นั้น เธอก็ได้เตือนว่าห้ามแพ้คดีและอย่าให้ตัวเองถูกหลอกอีก เพราะว่าพระเอกเป็นคนหูเบาจึงโดนหลอกได้ง่าย พร้อมกับหันไปดูพ่อของตัวเองที่เป็นถึงผู้จัดการสำนักงาน แต่กลับปล่อยให้พระเอกถูกหลอก ก่อนที่จะขึ้นว่าความพระเอกเตือนพ่อตาว่าห้ามบอกนางเอกเรื่องที่เขาไปกู้เงินนอกระบบมา และหนทางเดียวที่เขาจะนำเงินมาใช้หนี้ได้ก็คือเขาต้องชนะคดีนี้ให้ได้ แต่ยังไม่ทันที่พระเอกจะได้ว่าความ เขาก็แพ้อย่างราบคาบ เมื่อพระเอกแพ้คดีก็ถูกผู้เสียหายรุมถึง หนึ่งในนั้นบอกว่าพระเอกคือ Big Mouth ที่ดีแต่พูดไปเรื่อย ไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลย ถึงได้ฉายา Big Mouth มา จากนั้นพระเอกกับพ่อตาก็มานั่งถอนหายใจอยู่ที่บันได พระเอกที่ไม่เคยชนะความเลยก็เริ่มถอดใจในการเป็นทนาย แล้วนางเอกก็โทรมาถามสถานการณ์เมื่อเธอรู้ว่าพระเอกแพ้คดีอีกแล้ว ก็ถึงกับอารมณ์ขึ้น เพราะไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ พระเอกจึงเผลอพูดเรื่องที่จะเปลี่ยนสายไปทางคดีฟ้องหย่าแทน จากที่นางเอกอารมณ์ขึ้นอยู่แล้วก็ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ เลยพูดประชดให้พระเอกเอาใบหย่ามาซะเลย แต่พระเอกก็ยังทำเป็นปากเก่งท้าไปอีกทั้งๆที่ในใจก็แอบกลัว ก็เลยคิดที่จะเอาพ่อตามาเป็นไม้กันหมา พ่อตาก็คือบอกว่าอย่าลากฉันไปเกี่ยวด้วยเพราะว่านางเอกนับวันก็ยิ่งน่ากลัวเหมือนแม่คืนนั้นนางเอกดื่มรอตั้งท่าที่จะเชือดพระเอกได้ทุกเมื่อเมื่อเธอเหลือบไปเห็นพ่อถือกระเป๋าใบใหญ่ก็เลยถามว่าในนั้นคืออะไรพ่อก็เลยแถไปว่าเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วจะเอาไปทิ้งแต่จริงๆแล้วก็คือเอาไปให้ลูกเขยเพราะในนั้นมีแต่เสื้อผ้าของพระเอกนางเอกก็เลยถามว่าพ่อจะเลือกอยู่กับใครหากว่าเธอกับพระเอกหย่ากันจริงๆพ่อตาก็เลยตอบแบบไม่ต้องคิดว่าต้องอยู่กับพระเอกอยู่แล้วเพราะว่าพระเอกอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพ่อตาอย่างเขาส่วนนางเอกแข็งแกร่งมากสามารถอยู่ได้คนเดียวได้อยู่แล้วนางเอกจึงได้บ่นที่พ่อเอาแต่เข้าข้างลูกเขยก่อนที่พ่อตาจะเอากระเป๋าไปให้กับพระเอกตอนนั้นพระเอกก็ได้รับสายจากนายกชเวเขาอยากจะจ้างวานพระเอกว่าความคดีอาญาพร้อมกับนัดพบพระเอกเพื่อคุยกันเป็นการส่วนตัวเมื่อพระเอกมาถึงที่นัดหมายนายกก็ไม่รีรอรีบเข้าเรื่องทันทีถามพระเอกว่าเคยได้ยินข่าวเรื่องคดีฆาตกรรมโรงพยาบาลกูชอนไหมเพราะคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ล้วนเป็นคนที่เขารู้จักและเขาก็ได้เล่าเหตุการณ์ในคืนที่รถชนให้กับพระเอกฟังคนที่อยู่ในรถมีศัลยแพทย์มีทนายประจำโรงพยาบาลและลูกชายประธานมูลนิธิกูซอนและศพของหมอซอที่ซ่อนอยู่ท้ายรถทั้งสามคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในรถจึงได้ถูกจับในฐานะผู้ต้องสงสัยและแต่ละคนก็มีแรงจูงใจด้วยกันหมดแถมพวกเขาต่างฝ่ายต่างโยนความผิดให้กันและที่พวกเขาทั้งสามเลือกพระเอกมาทำคดีนี้เพราะพระเอกมีอัตราชนะคดีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ชื่อว่าเป็นทนายความแต่ไม่เคยมีสำนักงานกฎหมายที่ไหนสนับสนุนจึงต้องมาเปิดบริษัทของตัวเองแถมยังมีหนี้ท่วมหัวไปหมดพระเอกก็เลยตรงตามคุณสมบัติที่ทั้งสามคนอยากจะจ้างคือเป็นทนายที่ไร้น้ำยาว่านอนสอนง่ายเพราะทั้งสามคนได้วางแผนการพิจารณาคดีของตัวเองไว้แล้วด้วยการยัดเงินให้กับผู้พิพากษาพวกเขาแค่ต้องการคนออกหน้าเท่านั้นมันก็เลยทำให้พระเอกไม่อยากจะรับทำคดีนี้ก่อนที่พระเอกจะขอตัวกลับนายกก็ได้พูดขึ้นมาว่าคลิปจากกล้องหน้ารถตอนเกิดอุบัติเหตุนั้นหายไปถ้าหาเจอก็น่าจะรู้ว่าใครเป็นคนสังหารหมอซอและอีกอย่างเขาก็ไม่ต้องการช่วยสามคนนั้นให้พ้นผิดเขาแค่อยากจะรู้ความจริงเท่านั้นพระเอกจึงเดาได้ว่าพวกเขาทั้งสามน่าจะกุมความลับของนายกเอาไว้นายกชเวจึงบอกกับพระเอกว่าพวกเขามีบทบาทสำคัญที่ทำให้ตัวเขานั้นได้เป็นนายกแต่ก็ชอบแทรกแซงเรื่องการเมืองเขาก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้ตัดขาดกับพวกเขาทั้งสามคนนายกก็เลยต้องการให้พระเอกเป็นสายให้กับเขาวันต่อมาพระเอกไปที่เรือนจำเพื่อพบกับลูกความ วี ไอ พี ทั้งสามเมื่อเข้ามาก็พบว่าทุกคนต่างอยู่ดีกินหรูไม่ได้มีความลำบากอะไรเลยพระเอกก็เลยตีหน้าซื่อเดินเข้าไปหาลูกความทั้งสามอย่างนอบน้อมทำตามพวกเขาอย่างว่าง่ายแต่ละคนก็ต่างเอ็นดูในความใส่ซื่อของพระเอกในระหว่างนั้นก็มีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่ามีคนแจ้งเบาะแสเรื่องกล้องวงจรปิดหน้ารถย้อนกลับไปก่อนที่พระเอกจะมาเรือนจำเขาได้ให้ทนายคิมโทรไปหาสำนักงานอัยการเพื่อบอกเบาะแส เรื่องคดีฆาตกรรมโรงพยาบาลกูชอน แต่ละคนก็ต่างมีสีหน้าตื่นตกใจและลนลานเป็นอย่างมาก จึงไล่ให้พระเอกกลับไปก่อน ก่อนออกไปพระเอกได้ทิ้งเครื่องดักฟังเอาไว้ ทำให้รู้ว่ากล้องวงจรปิดหน้ารถอยู่กับภรรยาของหมอฮัน หลังจากนั้นพระเอกจึงโทรบอกเรื่องนี้กับนายกทันที นายกก็เลยไปหาภรรยาของหมอฮันเพื่อเอาคลิปจากกล้องหน้ารถ แต่ก็พบว่าเธอนั้นถูกทำร้ายจนหมดสติไป พอฟื้นพระเอกจึงถามหาคลิปจากกล้องหน้ารถว่าอยู่ที่ไหน แต่ภรรยาของหมอฮันกลับทำเป็นไม่รู้เรื่อง พระเอกจึงได้เอาคลิปเสียงที่หมอฮันบอกว่าฝากไว้กับภรรยาของเขาให้ฟัง พร้อมกับขู่ว่าการปิดบังหลักฐานคดีฆาตกรรม มีโทษจำคุกขั้นต่ำสามปี ภรรยาของหมอฮันจึงยอมที่จะพาพระเอกไปเอาคลิปนั้น แต่ก่อนไปพระเอกก็ถามภรรยาของหมอฮันว่ารู้ใช่ไหมว่าผู้ที่สมคบคิดอีกคนคือใคร เธอจึงบอกว่าเป็นกงจีฮุน นายกก็ได้บอกรายละเอียดของจีฮุนให้พระเอกฟังว่าเขาเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์และเป็นหลานของประธานบริษัทกงแทมิน และพวก วี ไอ พี ทั้งสามคนที่อยู่ในคุกเป็นแค่ลูกกระจอกของจีฮุนเท่านั้น จีฮุนกับหมอซอก็ไม่ค่อยลงรอยกันอยู่แล้ว พอพูดจบนายกก็ขอตัวกลับเพราะว่ามีประชุมด่วน แต่ก่อนกลับเขาบอกกับพระเอกว่าถ้าได้คลิปมาแล้วก็ให้เอาไปให้เขาทันที ที่ศาลเจ้าภรรยาของหมอฮันก็ได้เอาคลิปจากกล้องหน้ารถให้กับพระเอก และบอกให้พระเอกรักษาคำพูดด้วย พระเอกเลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาไม่แจ้งความจับเธอหรอก พอถึงแจ้งไปเธอก็รอดอยู่ดี จากนั้นพระเอกก็บอกให้เธอไปซ่อนตัวจนกว่าเรื่องนี้จะคลี่คลาย ภรรยาของหมอฮันก็ได้เตือนให้พระเอกระวังตัว เพราะเมื่อเขาได้รับทำคดีนี้แล้วก็อาจจะเดือดร้อนอย่างหนักก็ว่าได้ ตกดึกคืนนั้นพระเอกดูคลิปจากกล้องหน้ารถถึงได้รู้ว่า วี ไอ พี ทั้งสามคนได้ทำร้ายหมอซอจนถึงแก่ความตาย เพราะต้องการให้หมอซอถอนงานวิจัยอะไรบางอย่าง และในคลิปก็มีใครบางคนโทรเข้ามา แต่ทั้งสามคนก็ระวังตัวมาก ไม่แม้แต่หลุดชื่อคนสั่งเลย ด้านนางเอกที่รอโทรศัพท์จากพระเอกแต่ก็ไร้วี่แวว แต่แล้วก็มีคนมากดกิ่งหน้าบ้าน ทำให้นางเอกดีใจมาก เพราะคิดว่าเป็นพระเอกแต่กลับไม่ใช่ แต่กลับเป็นเจ้าหนี้นอกระบบที่พระเอกไปกู้เงินมา พวกเขาบุกเข้ามาเพื่อที่จะยึดทรัพย์สิน พ่อตาจึงได้แอบโทรบอกเรื่องนี้กับพระเอก จนนางเอกรู้เรื่องเข้า จึงได้ต่อว่าพระเอก แต่ว่าพระเอกก็ตัดสายทิ้งซะงั้น ในขณะที่พระเอกกำลังมืดแปดด้าน ไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจากไหนเพื่อใช้หนี้หลายสิบล้านวอน เขาก็เลยค้นหาประวัติของจีฮุน จนได้รู้ว่าจีฮุนชอบใช้เงินแก้ปัญหา พระเอกที่จนตอกจึงได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เช้าวันต่อมาพระเอกจึงไปหาจีฮุนที่คฤหาสน์ของเขาพร้อมกับหลักฐานคลิปจากกล้องหน้ารถเพื่อข่มขู่ให้จีฮุนซื้อคลิปนั้นด้วยเงินจำนวน สามพัน ล้านวอน พอพระเอกคิดไปเองว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าแต่ว่าจีฮุนก็ไม่สะทกสะท้าน ไม่ได้ใส่ใจอะไรพระเอกเลย แถมไม่พอยังไล่เขากลับไปอย่างไม่ใยดี ระหว่างเดินทางกลับนายกก็ได้โทรมาถามเรื่องคลิปจากกล้องหน้ารถ แต่พระเอกกลับบอกว่าเขาจะนำหลักฐานส่งให้กับอัยการเอง แล้วภาพก็ตัดกลับมาวันที่พระเอกนัดนางเอกกับพ่อตามาดินเนอร์ในร้านอาหารสุดหรูในวันครบรอบวันแต่งงานของพวกเขา จากนั้นพระเอกก็เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลในสภาพที่เลือดท่วมตัว พอฟื้นขึ้นมาก็พบกับนางเอกกับพ่อตาที่มาเยี่ยมเขา ตอนนั้นพระเอกก็นึกขึ้นได้ว่าต้องโทรหาอัยการโจ แต่นางเอกกลับบอกว่าไม่รู้ว่ามือถือของเขาอยู่ที่ไหน เพราะว่าสภาพรถพังยับเยินมาก แล้วภาพก็ได้ย้อนกลับไปในวันที่เกิดอุบัติเหตุ มีชายปริศนาบางคนเก็บหลักฐานที่เป็นไฟล์คลิปจากกล้องหน้ารถในคดีฆาตกรรมของหมอซอไป แถมเขายังจัดการทำลายหลักฐานรถของพระเอกทิ้งอีกด้วย ต่อมาพระเอกก็เตรียมที่จะกลับบ้านเพื่อลุยงานต่อ แต่ว่าเขากลับโดนจับในข้อหาใช้ยาเสพติด นางเอกกับพ่อตาถึงกับอึ้งและไม่เชื่อ ที่ห้องขังพระเอกนึกย้อนดูเหตุการณ์ต่างๆ และคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของจีฮุน จึงขอให้ตำรวจโทรหานายกให้มาหาเขา นายกมาพบกับพระเอกเพื่อถามหาคลิปจากกล้องหน้ารถ พระเอกก็เลยหลุดปากบอกไปว่าจีฮุนทำแบบนี้เพราะต้องการที่จะจัดการหลักฐานทิ้ง นายกก็เลยรู้ว่าพระเอกหักหลังเขาแอบไปพบกับจีฮุนมา เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวศาลจะออกหมายจับพระเอก แม้แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยพระเอกได้ จากนั้นก็มีหมายค้นเพื่อค้นสำนักงานของพระเอก และพบว่าที่นั่นมีทองคำแท่ง ยาเสพติด เงินเป็นจำนวนมหาศาลและอีกมากมาย พระเอกจึงได้ถูกนำตัวมาที่เรือนจำอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เขามาในฐานะนักโทษผู้คุมได้พาตัวพระเอกไปหาพวก วี ไอ พี ทั้งสาม ผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมของหมอซออีกครั้ง จากนั้นพระเอกก็ถูกลูกน้องของพวกเขาซ้อมอย่างหนัก พระเอกเลยคิดว่านี่อาจจะเป็นฝีมือของพวกเขาทั้งสามที่วางยาเขา แล้วภาพก็ตัดมาที่นายก ชีวิตก็เหมือนจะราบรื่นดี เขาได้เจอกับจีฮุน จีฮุนจึงได้พูดจาดูถูกนายก และคอยตอกย้ำว่าที่นายกได้มีอย่างทุกวันนี้นั่นเป็นเพราะว่ามีเขาคอยหนุนหลัง แต่จีฮุนก็โดนจูฮีภรรยาของนายกคอยตอกย้ำเรื่องที่เขาโดน Big Mouth โกงเงินทุนไปหลายแสนล้าน ป่านนี้ก็ยังไม่ได้คืน และไม่รู้ว่าชาตินี้จะมีปัญญาเอากลับคืนมาหรือเปล่า จากนั้นก็มีข่าวรายงานไปทั่วว่าพระเอกคือ Big Mouth ในขณะที่พระเอกถูกทารุณอย่างหนักจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่จีฮุนก็ไม่ยอมให้พระเอกตาย เพราะเขาอยากจะได้เงินที่ Big Mouth โกงไปคืน นางเอกกับทนายคิมมาเยี่ยมพระเอกที่เรือนจำ แต่ก็ถูกทางการไม่ยอมให้พบ โดยอ้างว่าพระเอกปฏิเสธการเข้าเยี่ยม นางเอกกับทนายคิมต่างก็รู้สึกแปลกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากที่นางเอกรู้ข่าวว่าพระเอกคือ Big Mouth ซึ่งเธอก็ไม่เชื่อ ด้านพระเอกก็ถูกหามตัวมาที่ห้องขัง และข่าวก็ได้มีการสัมภาษณ์นางเอกว่ารู้ไหมว่าพระเอกคือ Big Mouth นางเอกจึงใช้โอกาสนี้บอกกับพระเอกผ่านทีวีว่า วันนี้เธอไปพบเขามาแต่ก็ถูกกีดกัน และไม่ว่ายังไงพวกเราจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ใช่คนผิดพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับน้ำตาไหล ต่อมาพระเอกถูกส่งตัวมาสอบปากคำอัยการก็ได้ตั้งข้อกล่าวหาไว้มากมาย พระเอกจึงได้ตอบไปว่าถ้าเขามีของมูลค่ามากมายขนาดนั้นก็คงจะมีเงินจ่ายค่าเช่าที่และจ่ายหนี้ไปหมดแล้ว และที่แย่ไปกว่านั้นคือเขาถูกยัดเยียดให้เป็น Big Mouth ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้พระเอกไม่พอใจมาก จึงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาระหว่างเดินทางกลับเรือนจำ พระเอกก็เห็นตัวเองปรากฏอยู่บนหน้าจอไปทั่ว ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตัวเองจะมาดังเพราะเรื่องแบบนี้ที่ห้องขังเจอรี่มาทักทายพระเอกอย่างเป็นมิตร เพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับตัวยงของ Big Mouth และชื่นชอบ Big Mouth เป็นอย่างมาก ก็เลยอยากจะขอเป็นลูกน้องติดตามพระเอก ในขณะเดียวกันจีฮุนก็ได้มาพูดคุยกับลูกกระจอกของเขาทั้งสามคน และพวก วี ไอ พี ทั้งสามก็ต้องการที่จะสังหารพระเอกและออกไปจากคุกนี้สักที แต่ว่าจีฮุนก็ไม่ยอมและเตือนว่าอย่าทำอะไรพระเอกจนกว่าจะได้รับสัญญาณจากเขา ต่อมาอัยการมาพบกับจีฮุนที่ร้านอาหารเป็นการส่วนตัว จีฮุนต้องการให้อัยการสืบให้ได้ว่าใครคือ Big Mouth ตัวจริง และต้องเอาเงินที่ Big Mouth ขโมยไปกลับคืนมาให้ได้ด้วย พร้อมกับเสนอว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้กับอัยการเพื่อเป็นการตอบแทน พอพูดคุยกับจีฮุนเสร็จอัยการก็เอารายชื่อลูกค้าของ Big Mouth มาให้กับนายก ด้านนางเอกที่กำลังเริ่มตามสืบคดีของพระเอก โดยเริ่มจากงานวิจัยของหมอซอ แต่ทนายคิมก็เห็นว่าเรื่องนี้มันอันตรายเกินไป แล้วก็ไม่อยากให้นางเอกเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ แต่ด้วยความที่นางเอกเป็นคนดื้อรั้นก็เลยไม่ฟังที่ทนายคิมพูด แถมยังยืนกรานที่จะบุกเดี่ยวอีกต่างหาก ที่เรือนจำหลายคนพูดถึงรูปร่างหน้าตาของ Big Mouth ว่าจะเป็นยังไง บางคนก็บอกว่า Big Mouth รูปร่างอ้วนสูงมีรอยสัก บางคนก็บอกว่าเป็นผู้หญิง เพราะไม่มีใครเคยเห็นหน้าตาจริงๆของ Big Mouth ประธานยางขาใหญ่ประจำเรือนจำก็ได้มาหาเรื่องพระเอก จนพระเอกไม่มีโอกาสได้กินข้าว พัสดีที่ดูเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดจึงได้สั่งอาหารสุดหรูมาให้กับพระเอก และแกล้งทำดีเพื่อถามว่าพระเอกคือ Big Mouth จริงไหม เมื่อพระเอกปฏิเสธ พัสดีก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าทันที พร้อมกับสั่งพระเอกขังเดี่ยว ต่อมาทนายคิมมาเยี่ยมพระเอก และบอกเรื่องที่นางเอกจะย้ายไปทำงานที่โรงพยาบาลกูชอน เพราะว่าเธออยากรู้เรื่องงานวิจัยของหมอซอเกี่ยวอะไรกับคดีของพระเอก ทนายคิมก็ยังบอกอีกว่าไม่นานพวก วี ไอ พี ที่ฆ่าหมอชอก็จะถูกปล่อยตัวแล้ว และอัยการก็ได้ตัดสินว่าพระเอกคือ Big Mouth ส่วนนายกก็ไม่ติดต่ออะไรกลับมาอีกเลย พระเอกจึงขอให้ทนายคิมช่วยจัดการเรื่องใบหย่า เพราะว่าไม่รู้ว่าจะติดคุกตลอดชีวิตไหม เผลอๆอาจจะโดนประหารก็เป็นไปได้ เขาไม่อยากให้นางเอกต้องมาเดือดร้อนไปกับเขาอีก ทำให้ทนายคิมรู้สึกหนักใจอยู่ไม่น้อย หลังจากนั้นพระเอกก็พยายามหาวิธีต่างๆนานาเพื่อจบชีวิตของตัวเอง โดยการไปหาเรื่องประธานยางขาใหญ่ประจำเรือนจำ และไหนจะไปพูดจายั่วยุนักโทษป้ายแดงไซโคพาร์ค แต่ผลลัพธ์กลับทำให้นักโทษคนนั้นร้องไห้ฟูมฟายจนพระเอกถึงกับอึ้งและไปไม่เป็น ต่อมาพระเอกก็คิดว่าจะแหกคุกเมื่อได้ยินเจอรี่เล่าว่าคนที่แหกคุกก่อนหน้านี้ได้ถูกยิงจนเสียชีวิตไปแล้ว พอพระเอกจะแหกคุกกับเขาบ้าง เพื่อจบชีวิตของตัวเอง พัสดีที่ดูจากกล้องวงจรปิด แล้วพบว่าเป็นพระเอกก็ห้ามไม่ให้ยิงพระเอก ชักน่าสงสารจริงๆ อยากตายก็ตายไม่ได้ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Big Mouth อี พี ที่ หนึ่งถึงสอง ขอบคุณมากๆสำหรับการรับฟัง และถ้าหากผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ